โอเคครับ เรายังอยู่กับการใช้งานนะครับในส่วนของ
ของใหม่ทั้งเซ็ตเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับแผงหลังชุดหลัง
กล้องรอบคัน Nissan Teana นะครับ แอล สามสิบสาม นะครับ เดี๋ยวจะเบาเสียงนะครับผ่านคอนโทรลพวงมาลัยนะครับ
System เป็นแบบนี้นะฮะ มี power ที่อยู่ใต้เบาะอีกหนึ่งตัวนะฮะของใหม่เจดี Audio ราคา
จะสาธิตวิธีการใช้งานในส่วนของคอนโทรลพวงมาลัยนะครับ
ร้อยวัตต์นะครับ
ควบคุมจอ Android นะครับที่ที่ติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ
แผงคอสายเก็บงานนะครับ
สามารถเบาเสียงผ่านคอนโทรลพวงมาลัยได้นะครับ การเรียกดูกล้องทำง่ายมากครับ ใช้ปุ่มบนสุดนะครับ กดค้างไว้นะครับ เนี่ยฮะ การแสดงผลของกล้องนะครับ ก็จะโชว์กล้องรอบคันในด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ พร้อมเส้นกะระยะ นะฮะแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะ test ในการเปิดประตูหน้าขวานะครับ ดูนะฮะ นี่ครับประตูหน้าขวาเราจะเห็นว่าโชว์สถานะของรูปรถนะครับ และประตูเปิดนะฮะเราจะเห็นเลยฮะประตูเปิดเนี่ย ประตูเปิดนะครับ อ่า โอเค ผมปิดนะครับ เราจะเห็นว่าประตูจะปิดตามนะครับนี่ฮะ ปิดไปแล้วนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้สามารถเรียก พอเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย รูปจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นการแสดงผลของกล้องนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ นะครับ พร้อมกับกล้องถอยนะฮะ นี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ การใช้งานครบครันทุกฟังก์ชันพอเรากดอีกที่นึงนะครับ ดูนะฮะจะกลับไปสู่หน้าจอให้เราเล่นค้างอยู่นะครับ
แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ
นี่ฮะ ก็เป็น YouTube นะเล่นค้างอยู่
สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สองห้าเก้า
ส่วน YouTube นี่ก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับเห็นไหมฮะการเล่นก่อนหน้าและการเล่นถอยหลังได้เลยนะฮะนี่ฮะผ่านตัวนี้นะฮะด้านบนนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ
พร้อมแล้วนะครับ
ตัวนี้นะฮะสามารถเป็นการเลื่อนแท็กนั่นเองนะครับง่ายๆ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ อี ศูนย์นะ
อันนี้ฮะ ส่วนเร่งเสียงก็เหมือนเดิมครับ
ครับผม
ล่างสุดนะครับ
ข้างๆกันก็เป็นอีศูนย์อีกคันหนึ่งนะครับกำลังทำเครื่องเสียงนะครับสำหรับ
ส่วน back ก็ตัวนี้ฮะเหมือนเดิมครับ การใช้งานครบครันนะครับ
คันนี้นะครับสี่ประตูนะฮะจากจังหวัดเพชรบูรณ์เราเองฮะ
ก็ฝากไว้นะสำหรับการใช้งานในคอนโทรลพวงมาลัย
โอเคนะครับดีแม็ก All New พลังภาพพิโลกสี่ประตูฮะ
นะครับ Nissan Teana แอลสามสิบสามครับ
เริ่มต้นที่งานเข้าฟิลฮะอันนี้ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยฮะทั้งเซ็ต
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
เป็นระบบ
เจอกัน
ยู หนึ่งสองนะครับ
คลิปต่อไปนะครับ
คันนี้ไม่โชว์ไฟฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาตามต่อที่แผงประตู